แมลงคือแมลง เราจะลงไปเตะก้นในพวกแมลงกัน
เฮียนาบอกให้ปังกะ
เราจะตัดแขนของมันมายัดตูดของมันเอง
ลงนะ
โอเคแผนคือ นี่เลยขุดเจาะอันใกล้ๆก่อน
นี่ไง อักกวยเอ้ยอักกวย
เอาเลย ไอ้ตรงนี้เราต้องระเบิดมันทิ้งนี่ เฮลบอมโบเคลียร์แอเรีย
อะไร
ทำไมเสียงพวกมันอยู่แถวนี้กันเต็มเลยวะ
นู่นนู่นนู่นมาแล้ว อุ้ย
โอ้เรียกพวก
ไอตัว
กดยังอ่ะ
ไม่กดเลย
อ้าวเคลียร์นี่
เอาไปท่อจะลงอ่ะ
เนี่ยลงแล้ว
ถัง
โอ้ย ผ่านหน้ากูไปนิดนึง
นี่ปลายจมูกเลย
ขนจมูกไหม้ไปนิดนึงอ่ะ
เอ๊ะมึงปลามาอยู่ใกล้ๆหรือปลาไปไกลๆทำไมมันรู้สึกอุ้ย
โอ้ย <laughs> ทำไมมันกว้างขนาดนี้วะ เอ้าเป็นไรกัน
โอ้ โหลงมาอยู่ตรงไฟอ่ะกูก็ไม่รู้จะหนีไปยังไงอ่ะ ไม่รู้ตัวจริงเหรอว่ามึงปากูไว้ตรงไหน นี่ไง เฮลบอมก่อน
เคลียร์วะ
ตุ้ยหนุ่ยมา
ตุ้ยหนุ่ยอ่ะ กูเองกูเอง โอ้โห
ตายไหม
ไอ้นี่มันมาขวางอ่ะ
เฮ้ย
ไปยัง ไปยัง
ยัง เหลือกดลงอีกตัวกดดิ
แหม แหม เดี๋ยวไม่รอดนะ
กดลงก่อนบังจะไปไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รอดนะ โอ้โห
เดี๋ยว เราต้องหาควันเฟสมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกต้องหาบริเวณรอบรอบวง
รอบๆอ่ะ เฮ้ยมาหลังหลัง
วงมันบอก อยู่บริเวณ ไป เร็วๆเราเข้าทางนี้ ไม่ใช่วะนี่มันหลุม ทหารแล้ววิ่งให้ไวหน่อยเด้ เฮ้ยมีคนตามหลังใครวะ คนหรือแมลงนี่ไงควัน เจอแล้วปังตรงนี้แน่นอน เออ quest มันมากันละ มีโอบิทงโอบิทออะไรวะ
มี มี
เฮ้ย
ใส่เลยเหรอ
ปะ
เอาอะไรอ่ะ เหี้ยมาโยนอีกอะ จะต้องปิดหลุมมันก่อนใช่ปะ ไม่ถึงว่ะ เฮ้ย
จอไปท่อกูมีแต่อีเกิล
ไอ้ม้าเหมือนจะมีข้างหลังว่ะ
เฮ้ยไอ ใครวะ เฮ้ยมันเรียกแล้วปังเห็นมึงวะ
เวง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  ลงไปเลยเพื่อน
โอเค ห้องมันอันตราย หลุมปะวะ อ๋อหลุมก็เรียกพวก
อ๋อมึงไปเกินเหรอ ปิดได้ปะ
ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกไปท่อกูหมดแล้ว โอ้เรียกตรงนี้เลยวะ
โน่นนี่กว่า
โอ้ยกูไม่มีอะไรโยนแล้ว โอ้มีทางนี้ก่อน
เกินนั้นสุดท้าย
ไอ้กูเดี๋ยวกูวางป้อมได้ โอ้ย เอ้า มึงยิงกูไหมอ่ะ
กูไม่ได้ยิงมึง แต่มึงเอาวิ่งมา
มึงยิงกู อ๋อ
มึงวิ่งมาขวางทางกระสุนกู
มึงจะบอกว่ากูวิ่งไปปะทะกับกระสุนของมึง
เออ
ว่างั้น
ไม่งั้นมึงจะตายได้ไงไรปัง ร้อยยัง
เอ้า อะไรวะมึงเหรอ มึงเตะกูเหรอ
ไม่เตะมึง
โอ้ โห เสียรู้มันจนได้ มึงช่วยบอกกูหน่อยดิว่าถ้ามันเสร็จแล้วมันจะระเบิดอะ
เฮ้ยบอกแล้วนะตะโกนบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ย้อนดูไลฟ์ได้เลย
ไงต่ออ๋อมาร์กนู่นเหรอ
เอาไป น่าจะหลังอันเนี้ย ใหญ่ปัง
เออใช่นี่หลุมใหญ่ สวัสดีนะสวัสดี มีไททัน
สี่หลุม
กูเหรอ คนมีตั้งเยอะ ไอ้อ้วนเลงกู
คนมีตั้งเยอะอ่ะมีแค่มึงกับกูนั่นแหละ
เอาเหรอ นี่มองซะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูอีกแล้ว
เปอร์
โธ่ ขวัญใจพี่อ้วน
เฮ้ย ปัง
เฮ้ยเหี้ยปากูเข้าไปอ่ะ เนี่ยและมึงก็เจอกับสถานการณ์เนี้ย
โอ้ย ช่วยมึงไว้นะเห็นปะถ้ากูไว้มึงเกิดตรงนี้มึงจบแล้วชีวิตมึงจบสิ้น เอาไปชอบตัว ที่กูอยู่ตรงห้องอ่ะต้องวะ ร้อย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็มึงปล่อยกูไว้ตรงออร์บิทัลอ่ะ
มึงไม่หนีวะ
กูออกมาจากหลุมกูก็โดนไปแล้ว มึงอะโยน <laughs> แล้วมาโทษว่ากูโยน
กูไม่ได้โยนโอ้เนี่ย
อ้นเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้ เรียกปืนใหม่ก่อน เฮ้ยเฮ้ย
วะ
โอ้ยเดชะบุญกูรอด ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ไม่โดนหัวมันก็ปัก
อืมนี่
เฮ้ยตัวหนุ่ยวิ่งมา อีกตัวละสามตัวสี่ตัว
โอ้ กูเคลียร์ได้ท่านเองกูเคลียร์ได้ท่านเอง
อุ้ย
โอ้ยมาจะ
พ่นน้ำกรดเหรอ
มามองตอนเวลาสำคัญอีกเฮ้ย มีตัวเมื่อกี้กูเห็น เอ้ย เอ้ยเดชะบุญกูรอดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบ ฮึบฮึบ
อย่าเห็นแล้วมึงรอดนะ จ่อๆแบบนี้เลยเหรอ
เออนี่แหละกูรู้ว่ามันไม่วิ่งหรอก เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยใช่นี่หว่า โอ้ย
ทับให้ สภาพสุดท้ายเห็นอยู่กันตั้งสามตัว
ต้องมาสลับกันเล่นอีกแล้ววันเนี้ย
อ๋อกระสุนหมดด้วยนี่หว่าลืมไป
สถานการณ์มันเลวร้ายที่สุดเลยนี่หว่า เนี่ย Baksebastian เรามาถึงจุดจบแล้ววะเนี่ย เรียบร้อย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวทำไงดีวะ
น่าได้หมดอ่ะ1 ต่อ 100
เอาของใหม่ไหม เปลี่ยนของใหม่ดีวะ
ออกของใหม่ เล่นดอทเออยู่เหรอ ออกของใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเปลี่ยนของใหม่